สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องข่าว Channel นะครับวันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของการวิเคราะห์หุ้นตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นหุ้นที่ร้อนแรงเหลือเกินนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือหุ้นของ บริษัท JMART นะครับ ซึ่ง ก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมานะครับปรับตัวลดลงมาประมาณ 30% ทีเดียวนะครับแล้วก็ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นดราม่านะครับเรื่องของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับกับดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนะครับซึ่ง ก็เป็นนักลงทุนทั้งคู่นะครับแต่ว่ามองตลาดหุ้นนั้นคนละทฤษฎีคนละรูปแบบกันนะครับเพราะว่าดร.นิเวศนั้นถือหุ้นยาวนะครับคุณบอยก็เป็นนักลงทุนเชิงเทคนิคนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลนะครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าหุ้นตัวนี้ได้รับการสนใจนะครับแล้วก็พูดถึงมากนะครับแล้วก็นักลงทุนที่เข้าไปลงทุนนะครับก็ ถ้าเกิดว่าเข้าไปซื้อช่วงก่อนหน้านี้นะครับในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับหรือแม้กระทั่งซื้อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ถือว่า ยังต้องเจอกับภาวะขาดทุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้หุ้น JMART ยังไงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับก็ ตอนนี้นะครับเราดูกัน ที่หน้าจอของ Settrade นะครับ .com นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับวันนี้ราคาหุ้น JMART ปิดที่ 29.25 บาทนะครับปรับตัวขึ้นมา 2 บาทนะครับหรือว่าประมาณ 7.34% นะครับมูลค่าการซื้อขายนั้นก็ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะครับถือว่าเป็นการ rebound ขึ้นมาจากเมื่อวันศุกร์นะครับซึ่งตลาดหุ้นนั้น ตอนนั้นปิดไปแล้วก็ JMART อยู่ที่ประมาณ 27 บาทนะครับวันนี้ก็ขึ้นมา ได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับ ครับคือในส่วนของผลประกอบการนะครับเพื่อนๆก็คงจะรู้กันไปแล้วนะครับว่าผลประกอบการของ JMART ในปีที่ผ่านมานั้น ก็ ปรับตัวในลดลงในส่วนของกำไรนะครับจากประมาณ 2,400 ล้านในปี 2564 นะครับเหลือ 1,700 กว่าล้านนะครับประมาณเกือบๆ 1,800 ล้านนะครับในปี 2565 นะครับแต่ว่า JMART นั้นนะครับมีการขยายกิจการอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ลงทุนไปในหลายกิจการด้วยกันนะครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเป็นเรื่องของการถูก บังคับขาย หุ้นนะครับของผู้บริหารที่จะต้องขายหุ้นออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับว่าข้อมูล ล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอันนี้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่10รายแรกนะครับของ JMART นะครับก็ ผู้ถือหุ้นอันดับ1นะครับเป็นบริษัท VGI นะครับ จำกัดมหาชน ก็มีผู้บริหารนะครับอย่างคุณอดิศักดิ์สุขุมวิทยานะครับถือเป็นอันดับ2นะครับบริษัท U City จำกัดนะครับถือเป็นอันดับ3นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นมีรายบุคคลนะครับ ที่เข้ามาถือนะครับแล้วก็อันดับ10ครับคุณพีรนาถโชควัฒนานะครับเข้ามา ถือหุ้น ใหญ่ในบริษัทนี้นานแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ลงทุนในบริษัทนี้มาอย่างยาวนานทีเดียวนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูในส่วนนี้กันดีกว่านะครับเป็นเรื่องของ เดี๋ยวนะครับผมแชร์ส่วนนี้ขึ้นมานะครับเป็น ในส่วนของ เอกสารนะครับซึ่งได้จากเรื่องของหลังจากมีการเผยแพร่งบ ประมาณงบกำไรขาดทุนของ JMART นะครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า เป็นบันทึกของผู้จัดการนะครับ ครับเดี๋ยวผม ดูนิดนึงนะครับ ก็จะบอกเรานะครับในเรื่องของกิจการทั้งหมดนะครับเป็นการวิเคราะห์แล้วก็อธิบายของฝ่ายจัดการสำหรับผลการดำเนินงานของบริษัท JMART นะครับในการ ดำเนินการในปี 2565 นะครับเพราะว่าอันนี้จะพอบอกเราได้นะครับว่าปีที่ผ่านมานั้นนะครับ ถ้ายังไม่ได้ไปอ่านงบการเงินทั้งหมดนะครับตรงนี้จะบอกได้นะครับว่า บริษัทที่ผ่านมานั้นกำไรนั้นมาจากส่วนไหนเข้าไปลงทุนส่วนไหนบ้างนะครับแล้วก็แผนการดำเนินงานในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาขึ้นมาอย่างนี้เลยครับบอกว่ากำไรสุทธิของ JMART นะครับในปีนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,795 ล้านนะครับซึ่ง อันนี้ก็ถือว่าประกอบธุรกิจนะครับในลักษณะเป็นทั้ง Holding Company นะครับแล้วก็ ลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องอย่าง มากมายหลายธุรกิจนะครับ JMART เป็น Holding นะครับแล้วก็จะมีบริษัทค้าปลีกมีการเงินมีเทคโนโลยีมี FinTech นะครับมีเรื่องของ JMART Mobile นะครับแล้วก็มีการไปลงทุนเพิ่มในอีกหลายบริษัทนะครับถ้าเพื่อนๆดูในตาราง ด้านนี้นะครับด้านขวานะครับบอกว่าในปี 2565 นะครับเข้าไปซื้อหุ้นลงทุนนะครับในหลายบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นBNN Restaurant Group อันนี้เป็นสุกี้ตี๋น้อยนะครับก็คนเยอะมากนะครับผมไปรอคิวมาวันก่อนนั้นถือว่าที่สาขามาบุญครองนะครับแล้วก็หลายๆสาขานะครับคนแน่นมากนะครับ ลงทุนใน Evantis นะครับ Laboratory ประเทศไทยจำกัดนะครับ แล้วก็ลงทุนใน Nation International Edutainment นะครับจำกัดมหาชนลงทุนในบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดนะครับแล้วก็ลงทุนในบริษัท PRTR Group จำกัดนะครับในสัดส่วน 15% นะครับอันนี้เข้าไปลงทุนในหลายบริษัท เหมือนกันนะครับเพื่อจะเพิ่มเรื่องของรายได้แล้วก็กำไรให้กับ Holding นะครับก็มีการอธิบายนะครับว่า ธุรกิจที่เข้าไปลงทุนนั้นทำอะไรบ้างสุกี้ตี๋น้อยเรารู้อยู่แล้วนะครับน้ำตาลนี้เราก็พอจะนึกออกนะครับน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดนะครับอย่างนี้ก็เป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันนะครับผมบอกว่าการที่ JMART ได้เข้าไปดำเนินการถือว่าเป็นการ synergy นะครับการ ให้เงินกู้ ระยะสั้นกับเกษตรกรนะครับแล้วก็นำสินค้าและบริการนำเข้าไปเสนอให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเช่นมือถือคอมพิวเตอร์และการใช้บริการทางด้านการประกันภัยอันนี้นะครับถ้าเกิดเราเห็นการ joint venture ของ JMART นะครับผมก็พอเห็นรูปแบบที่ JMART ทำคล้ายๆกับ Singer นะครับ ก็เป็นลักษณะที่เข้าไปในพื้นที่เลยนะครับไปร่วมกับบริษัทที่มี ฐานบริษัทอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะครับแล้วก็ไปให้สินเชื่ออันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆที่ซิงเกอร์ทำมาตลอดนะครับ แล้วก็บริษัทนี้TRT Group นะครับจำกัดมหาชนนะครับเป็นบริษัทให้บริการจัดจ้างบุคลากรและบริการทางด้านทรัพยากรบุคคลนะครับเป็น Human Resource นะครับ ดำเนินการแบบครบวงจรมี outsource กว่า 15,000 คนนะครับถือว่าเป็นบริษัท HR ที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยบอกว่าการเข้าไปอันนี้นะครับถือว่าทรัพยากรบุคคลเป็นหัวใจสำคัญของการผลักดันองค์กรนะครับแล้วก็ Synergy เพิ่มเติมให้กับ PRTR เนี่ยจะได้เติบโตไปควบคู่กับ JMART ได้นะครับ แล้วก็ในปี 2566 นะครับ JMART จะรับรู้ส่วนแบ่งแล้วก็กำไรจากการเข้าไปลงทุนในสัดส่วนนี้นะครับร้อยละ 15% นะครับก็คือร้อยละ 15 จากการเข้าไปลงทุนนะครับจะได้ส่วนแบ่งจากกำไรมาด้วยนะครับบอกว่า JMART นะครับได้ดำเนินธุรกิจภาย การดำเนินการร่วมกับบริษัทย่อยนะครับโดยมีทั้ง6สายธุรกิจนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีการแตกธุรกิจออกไปมากเลยนะครับ JMART Mobile ร้าน JMART นะครับ JMB นั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับ มี เป็นถือว่าเป็นแกนนะครับบริษัทถือหุ้นเอง 100% นะครับแล้วก็จำหน่ายบริษัท จำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับในเรื่องของ IT Junction นะครับ รวมมียอดขายเท่ากับ 9,552 ล้านนะครับเกือบหมื่นล้านแล้วนะครับแล้วก็จำหน่ายมือถือได้จำนวน ประมาณ 750,000 เครื่องนะครับซึ่งเป็นผลจากการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างบริษัทในกลุ่ม ที่เป็นค้าปลีกนะครับกับ บริษัทที่ทำธุรกิจในสาขานี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นสายธุรกิจการบริหารหนี้ด้อยคุณภาพนะครับอันนี้ดำเนินการผ่านบริษัทที่ชื่อว่า JMT นะครับ JMT นั้นก็ได้พอร์ตสินเชื่อที่เป็น พอร์ตสินเชื่อที่เป็นหนี้เสียนะครับมาช่วยธนาคารใหญ่ๆบริหารนะครับ บอกว่าในปี 2565 นะครับเติบโต 21% นะครับ JMT ร่วมกับธนาคารกสิกรนะครับในปีที่ผ่านมาในการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับที่ชื่อว่า JK จำกัด ซึ่งได้รับโอนหนี้ด้อยคุณภาพมาบริหารกว่า 70,000 ล้านนะครับอันนี้ก็จะไปทำหน้าที่คือธนาคารก็เอาหนี้ส่วนนี้นะครับมาให้ JMART บริหารนะครับเพื่อที่จะ ลดในส่วนของการเป็น NPL ของธนาคารลงนะครับ สายงานที่3นะครับเป็นธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับหรือว่า KBJ Capital จำกัดนะครับอันนี้ร่วมประกอบธุรกิจหลักในการปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ภายใต้การดำเนินการตั้งแต่ปี 2564 นะครับโดยบริษัทนี้ชื่อย่อๆว่าบริษัท KB นะครับ แล้วก็อันนี้ทำร่วมกับ เป็นโปรเจกต์ร่วมกับ Samsung นะครับสำหรับสินเชื่อให้มือถือ Samsung Finance Plus นะครับ แล้วก็มี อันนี้มีการออกบัตรเป็น Cash Card ด้วยนะครับเป็นบัตรเงินสดด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นสายธุรกิจงานแห่งอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับเป็นธุรกิจเทคโนโลยีการเงินนะครับบริษัท J Venture จำกัด ประกอบธุรกิจพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็ลงทุนบริษัทที่เกี่ยวกับสตาร์ทอัพนะครับที่มีศักยภาพที่มีการพัฒนาที่ชัดเจน นะครับมีการใช้บล็อกเชนเข้ามานะครับแล้วก็JFin Chain เนี่ยนะครับที่เป็นชื่อของที่มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้เกิด Ecosystem เรื่องบล็อกเชนในเมืองไทยนะครับโดยที่ใช้เทคโนโลยีนี้เข้ามานะครับ5นะครับเป็นสายธุรกิจเกี่ยวกับการจัดการความพร้อมในการให้เช่าซื้อนะครับบริษัทร่วมบอกว่าในปีที่ผ่านมานะครับ อันเนี้ยเข้าไปทำร่วมกับบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยนะครับ ถือหุ้นในสัดส่วน 25.5% ก็เป็นลักษณะนะครับก็คือไปทำ ธุรกิจด้วยแบรนด์ของซิงเกอร์เลยนะครับแล้วก็มี ผลการดำเนินการที่เป็นกำไร935ล้านนะครับถือว่าเป็นสถิติกำไรที่ดีที่สุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่การก่อตั้งมานะครับแล้วก็ซิงเกอร์ยังประสบความสำเร็จในการนำบริษัท SG Capital นะครับหรือว่า SGC นะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ Spin Off ออกมาจดทะเบียนนะครับ มีมูลค่าการระดมทุนรวมประมาณ 3,200 ล้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ในส่วนของซิงเกอร์ นะครับที่ดำเนินการสายงานสุดท้ายนะครับเป็นธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็พื้นที่ค้าปลีกนะครับก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับผมบอกว่าภายในกลุ่มเนี่ยของ JMART ที่เป็น JS Asset จำกัดนะครับหรือว่า J นะครับก็ถือว่าเป็นบริษัท ผู้นำนะครับในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มีวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับเพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เช่านะครับในปี 65 ที่ผ่านมานั้นมีศูนย์รวมการค้าแห่งใหม่ก็คือ The Jazz Green Village นะครับที่คูบอน อ๋ออันนี้ผมเคยไปนะครับอยู่แถวๆบ้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ JMART เหมือนกันนะครับซึ่งสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในปี 2565 ให้เช่าพื้นที่นะครับเป็นอย่างดี บอกว่าก็คืออันนี้เป็นการสรุปภาพรวมนะครับในตลาดนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า เดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งนะครับอันนี้ รายได้จากสัญญาที่ทำกับลูกค้าสรุปผลการดำเนินการและการประกอบการนะครับ ก็จะเป็นสรุปผลการดำเนินการต่างๆนะครับซึ่ง มันมีการ สรุปมาให้นะครับมีทั้งรายได้การขายและการบริการตรงนี้เราข้ามไปก่อนแล้วครับเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับเปรียบเทียบปี64กับ65นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเป็นเรื่องของการวิเคราะห์รายได้นะครับปี 2565 นั้นรายได้ของ JMART เท่ากับ 3,920 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน 2,127.2 ล้าน หรือเพิ่มขึ้น 18% รายได้เพิ่ม 18% นะครับ บอกว่าเป็นส่วนจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ของธุรกิจที่เกี่ยวกับการจำหน่ายมือถือ ธุรกิจบริหารหนี้ด้อยสภาพนะครับ ได้ด้อยคุณภาพ แล้วก็รายละเอียดของต่างๆของรายได้อื่นๆนะครับ ซึ่งรายได้ที่ได้จากมูลค่าการทำสัญญากับลูกค้า 9,560 ล้าน เพิ่มขึ้น 1,384 ล้านนะครับ แล้วก็รายได้จากดอกเบี้ยสินเชื่อนะครับ เพิ่มขึ้น อันนี้เราก็มาดูนะครับ จากการบริหารของ JMT นะครับ เพิ่มขึ้น 476 ล้าน เพิ่มขึ้น 22% นะครับ ก็คือขายมือถือก็ยังไปได้ดีนะครับ การบริหารหนี้ก็ไปได้ดี รายได้ค่าเช่านะครับ 290 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 21% รายได้จากการประกันภัยนะครับ บริษัทในเครือ เพิ่มขึ้น 43% นะครับ โดยเป็นรายได้ที่เกิดจากการจัดทำงบรวมของบริษัทย่อยในธุรกิจประกันภัย ซึ่งควบคุมคุณภาพในการรับประกันภัยด้วยนะครับ ครับ การวิเคราะห์ต้นทุนการขายและกำไรขั้นต้นนะครับ อันนี้ก็คือก่อนหักภาษีนะครับ ก่อนหักค่าเสื่อมต่างๆนะครับ บอกว่า บริษัทนี้มีอัตรากำไรขั้นต้น เท่ากับ ร้อยละ 31 ลดลงเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 0.3% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวของปีที่ผ่านมานะครับ การวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายในการขายและบริการนะครับ ก็ ถือว่า ตอนนี้มีค่าของการส่งเสริมการขายค่าเช่าสาขาและการตั้งสำรองหนี้นะครับ จากธุรกิจบริหารหนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เรารู้แล้วนะครับว่าทำไม กำไรของ JMART นั้นลดลงนะครับ ในขณะที่ยอดขายนั้นเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะครับ อย่างเงี้ยมันมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเราก็ดูนะครับว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องของการ ต้นทุนที่เพิ่มชั่วคราว แล้วผู้บริหารจะลดลงได้หรือเปล่านะครับ ถ้าลดลงก็หมายความว่าปีหน้ากำไรอาจจะเพิ่มขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ต้องวิเคราะห์นะครับ สำหรับกำไรจากการดำเนินงานนะครับ อันนี้ก็ core business นะครับ เท่ากับ 3,364.74 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 803.5 ล้าน เพิ่มขึ้น 31% นะครับ ซึ่งเป็นผลจากการที่บริษัทย่อยในแต่ละส่วนมีผลการดำเนินการที่เป็นกำไรสุทธิต่อเนื่องนะครับ ต้นทุนทางการเงิน อันนี้ก็คือพวกเงินกู้นะครับ ที่ไปกู้มาก็มัน เพิ่มขึ้น 10.8 ล้านนะครับ ส่วนแบ่งกำไรการลงทุน ส่วนใหญ่เป็นผลจากการดำเนินงาน ของบริษัท JK นะครับ ที่เป็นทรัพย์สินของบริษัทแรกนะครับ กำไรสุทธินะครับ อันนี้บอกว่าอยู่ที่ 1,795 ล้านนะครับ โดยคิดเป็นอัตรากำไรสุทธิเท่ากับ 12.9% และคิดเป็นอัตรากำไรต่อหุ้นเท่ากับ 1.27 บาทต่อหุ้นนะครับ เมื่อเทียบกับปี 2564 ที่ผ่านมาไม่รวมกำไรพิเศษที่เกิดขึ้น ทำให้อัตราการเติบโตของกำไรสุทธิเท่ากับ 53% การวิเคราะห์งบนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์งบแล้วนะครับ หนี้สินดูหนี้กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นะครับบริษัทมีหนี้สินอยู่ที่ 24,620 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 6,164 ล้านหรือเพิ่มขึ้น 33.4% โดยมีหนี้สินที่เพิ่มขึ้นจากการกู้ยืมสถาบันการเงินและออกหุ้นกู้นะครับ พอมา บริษัทในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่ายิ่งเพิ่มก็ยิ่งดีนะครับ เพิ่มขึ้น 3,000 เกือบ 4,000 ล้านนะครับแล้วก็ถือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 14.8% นะครับเมื่อเทียบกับ ปี 2564 ครับการดำเนินการตามความยั่งยืนนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทที่ทำนโยบายตาม SDG ด้วยนะครับ บอกว่าอัตราหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับต่อภาระดอกเบี้ยเท่ากับ 0.67 เพิ่มขึ้นจากณสิ้นปี 2564 ที่ผ่านมาที่อยู่ที่ 0.54 ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเพิ่มขึ้นถ้าดูอัตราส่วนทางการเงินแบบนี้นะครับ 0.67 กับ 0.54 นะครับถือว่าเพิ่มขึ้นแต่ว่ายังไม่ถึง 1 เลยนะครับหนี้สินต่อทุนนะครับ Debt to Equity นะครับ ยังไม่ถึง 1 ก็ถือว่าหนี้ยังไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเทียบกับ ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าหนี้ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 6,000 กว่าล้านนะครับจากการขยายอาจจะเป็นการขยายธุรกิจการที่เข้าไปลงทุนในหลายธุรกิจด้วยนะครับ ครับอันนี้ ก็เป็นวิเคราะห์นะครับในส่วนของ งบนะครับแล้วก็บทสรุปของฝ่ายจัดการนะครับของ JMART ในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับว่า เดี๋ยวผมขอเข้าไปเรื่องของการ แถลงผลประกอบการแล้วกันนะครับของ ผู้บริหารนะครับ บอกว่ายังไงบ้างนะครับ นี้ก็ เอาจากบทสัมภาษณ์เลยนะครับของผู้บริหารที่มีการแถลงข่าวใน ช่วงที่ผ่านมาบอกว่าปีนี้นะครับ JMART จะโต 50% นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ของกลุ่ม นะครับที่จะขับเคลื่อนการเดินหน้าการเชื่อมโยง Ecosystem นะครับขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับและเดินหน้าขยายการลงทุนใหม่ๆหนุนอาณาจักรธุรกิจสินค้าปลีกการเงินเทคโนโลยีขยายฐานกำไรโตแบบทั้ง Organic Growth นะครับแล้วก็ Inorganic Growth คืออันนี้นะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับคือผมตัวมันเล็กนะครับเดี๋ยวอ่านให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเขาบอกว่ากลยุทธ์นะครับที่จะเติบโตเนี่ยมันจะมีทั้ง2ส่วนก็คือ1ก็คือ Organic Growth นะครับ คือเป็นการรับกำไรจากธุรกิจที่ JMART ได้บริหารเป็นหลัก นะครับซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ยอดขายแล้วก็กำไรนะครับแต่ Inorganic Growth เนี่ยคือไม่ได้การเติบโตแบบปกตินะครับ จะเป็นกิจการที่บริษัทได้เข้าไปลงทุนเพื่อสร้างและต่อยอด Ecosystem นะครับเพิ่มเติมในปี 2565 ที่ผ่านมาก็ที่ไล่ไปให้ฟังนะครับ นะครับตอนนี้อนาคตของบริษัทนั้นนะครับมีหลายธุรกิจมากนะครับมีสุกี้ตี๋น้อย BBRR JK AMC นะครับ ดีสยามนะครับซึ่งก็จะร่วมกับบริษัทหลายๆบริษัทพวกนี้นะครับสร้างผลกำไรใหม่ๆคือเมื่อเป็น holding นะครับมันจะต้องสร้างการเชื่อมโยงนะครับคือ1บวก1มันปกติถ้าเกิดว่า1บวก1มันเท่ากับ2ใช่ไหมครับแต่ว่า synergy กันแล้วธุรกิจมันต้องได้มากกว่านั้นนะครับ ผมบอกว่าปีที่ผ่านมานะครับมีกำไรอยู่ที่ 1,795 ล้านนะครับซึ่งตัวเลขกำไรลดลง 27% แต่ว่ามันลดลงเนื่องจากไม่รวมรายการพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับประมาณ 1,296 ล้านบาทในปี 2564 ก็คือว่าถ้าดูว่าปี 64 ตัดกำไรพิเศษออกไปนะครับ บอกว่าจริงๆแล้วบริษัทนี้เติบโตอยู่ที่ 53% นะครับ แล้วก็ ยังไงก็จะดำเนินกลยุทธ์นะครับที่ต่อเนื่องไปนะครับในการ synergy ธุรกิจเข้าด้วยกันนะครับ คือบอกว่าตอนนี้นะครับ คุณสุทธิรักษ์ ไตรชินอาภรณ์นะครับซึ่งเป็น CFO นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร นะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ JMT Network นะครับหรือ JMT ก็บอกว่าผลประกอบการปี 2566 นะครับเติบโตต่อเนื่องอันนี้คือบริษัทที่มาบริหารหนี้นะครับให้กับธนาคารใหญ่ๆนะครับ เขาบอกว่าธนาคารกสิกรไทยนะครับก็จะซื้อหนี้ด้อยคุณภาพเข้ามาบริหาร โดยผ่าน JMART เนี่ยนะครับเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ทำให้กำไรเนี่ยมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นนะครับ JMT เองตั้งเป้าว่ากำไรจะโต 30% จากปีก่อนนะครับว่าโครงสร้างบริษัทที่เข้มแข็งนะครับก็จะทำให้ สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยก็ทยอยที่จะเปิดประมูลขายหนี้ด้อยคุณภาพออกมานะครับต่อเนื่องทำให้บริษัทเนี่ยจะมีพอร์ตในการบริหารหนี้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือบริษัทในบริษัทลูกต่างๆก็แสดงความมั่นใจนะครับว่าบริษัทจะเติบโตต่อไปได้นะครับ ที่อยู่ภายใต้ปีกของ JMART เนี่ยนะครับ ครับก็ต้องจับตาดูนะครับว่าการแถลงข่าวซึ่ง ได้ชี้แจงเรื่องต่างๆไปแล้วนะครับของบริษัท JMART นะครับในขณะนี้นะครับก็ทำให้วันนี้หุ้นก็พลิกกลับขึ้นมาได้นะครับยกเว้น SGC นะครับที่ยัง ลงเนื่องจากว่ามีปัญหาของผู้บริหารลาออกนะครับวันนี้นะครับขึ้นมายกแผงทีเดียวนะครับสำหรับหุ้นของ กลุ่มตระกูล J เนี่ยนะครับซึ่งถ้าดูเมื่อช่วงเช้านะครับก็จะเห็นว่าราคานั้นปรับขึ้นมาทุกตัวนะครับยกเว้นSGC นะครับที่ยังปรับลดลงอยู่นะครับ ในช่วงเช้านะของวันนี้นะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าจะพลิกฟื้นยังไงนะครับ เพราะว่าผู้บริหารก็ชี้แจงไปหลายอย่างแล้วนะครับรวมทั้งเรื่องที่มีการขายหุ้น Big Lot ออกมาด้วยนะครับ ซึ่ง อันนั้นก็ชี้แจงว่าเป็นเรื่องของส่วนตัวนะครับ ที่จะต้องขายไม่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารนะครับ ผู้บริหารก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ มีการขายหุ้นให้สถาบันไปบางส่วนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าบริษัทJMART นะครับ จะตั้งเป้า ที่ตั้งเป้าไว้กว่าว่าบริษัทจะเติบโตถึง 50% ในปีนี้นะครับ จะสามารถไปสู่จุดมุ่งหมายได้หรือไม่นะครับ ย้ำกันตรงนี้นะครับว่าไม่ใช่คำแนะนำให้ซื้อนะครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจธุรกิจนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของราคาหุ้นด้วยนะครับ ว่ามัน ลงมาเยอะด้วยปัจจัยอะไรนะครับ มีข้อมูลอะไรที่เราสามารถอ่านได้จากข้อมูลที่เปิดเผยนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในการติดตามสถานการณ์ของ หุ้นตัวต่อๆไปนะครับ สนใจที่จะให้มาเปิดข้อมูลดูหุ้นตัวไหนกันนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้โลกนี้มีอะไรให้เราเรียนรู้มากมายครับ อยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ